ที่นี่คือวัดปทุมมาลัยนะครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพามาชม ที่เก็บ อัฐินะครับ ที่เก็บอัฐิที่เป็น เป็นเจดีย์เป็นทรงที่มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ก็ทางวัดก็ให้เนื้อที่ ในการจัดวางได้ดีทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ไปซื้อน้ำมาแล้ว ก็จะไปทำการกรวดน้ำที่ เก็บอัฐิของ คุณพ่อคุณแม่ น้องชายน้องสาวของเพื่อนนะครับ สารวัตร ไม่ใช่ <laughs> ผู้กำกับ <laughs> อดีตตำรวจนะครับตำรวจ สำหรับใครที่ไม่ทำแบบ เป็นส่วนตัวนะครับก็จะมาอยู่ที่กำแพงนะครับที่กำแพง นี่ก็เป็นที่เก็บอัฐิขอ
อันนี้ของเราสมกับตู่ที่เราขวด
งคุณแม่สมแพงเกษมทางนะครับ แล้วก็คุณพ่อนิคมเกษมทางแล้วก็มี น้องพงศักดิ์เกษมทางนะครับน้องชายของเพื่อนนะครับ
เหมือนวันครบรอบเมื่อวานวันครบรอบแม่เด้อ
แล้วก็ มี น้องสา
พวกเอ้ย
วจะล่าสุดนะครับ
พ่อเด้อ
ปรารถนานะครับก็จะเสียชีวิตไล่ๆกับคุณแม่นะครับ เป็นเรื่องที่
ลูกเต่าเอาของมาเฮ็ดครบรอบแม่เด้อ กับถั่วมีปลามีเจียวมีแกงหน่อไม้แกงขี้เหล็ก
สืบทอดนะครับ เป็นการระลึกถึง
ไปกินเด้อแม่เด้อพ่อเด้อพวกเด้อติดเด้อ อันนี้ของแม่เด้อ อันนี้ของพ่อเด้อ อันนี้ของพวกเด้อกินเด้อ
ห่วย ตุกติกคือใดแนวนี้เนาะบาดนี้
ที่บ่อยากกินน้ำเย็นบ่เนาะ
ตุกติกบ่มักน้ำเย็นบ่ตุกติก
อันนี้ติดเด้อนี่
สงสัยตุกติกบอกเป็นเบียร์ได้บ่
นี่ติดเด้อน้ำเย็นนะเอา กินแล้วซื้อมาเลยน้ำเย็นเนาะ
กินน้ำเย็นจังดี
วันนี้เฮ็ดกับข้าวมา ตำบักถั่วปิ้งปลา หมกปลาแกงหน่อไม้แกงขี้เหล็ก มีขนมของหวานนะ ก็ ไปกินเด้อพ่อเด้อแม่เด้อติ๊กเด้อเด้อ พ่อโจแม่โจก็ไปกินนำกัน ขอให้ลูกหลานทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงคิดการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ให้ มีความเจริญรุ่งเรืองคิดการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จสาธุถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ
งวดนี้ ให้นำเด้อแม่เด้อ
นี่ครับมันถือ
ให้ถึกให้ถึก
ใจ 40กว่าล้านเดี๋ยวจะให้มันจักแสนหนึ่ง
เออ <laughs> โอ้ยน้อยโพดเว้ย
ผมสิแบ่งบ่ต้องขอสิเอาให้แบ่ง
แม่ให้ทั้งสองคนเลยเดี๋ยวผมก็ สิซื้อให้มัน ถึกทั้งสองคนเลยคนละ
เมื่อมาเพื่อน ไปกินข้าวกินข้าวแล้วตัวทีเด้อเข้าใส่กุญแจรถ
กุญแจอยู่กับเฮาเลยเด้
กุญแจรถให้ตัวกุญแจบ้านให้ตัว
เออโอเค
ตัวเปิดรถเอารถถอยรถเข้าไปบ้านพี่ตุ้ย อันนี้เขาก็สิเฮ็ดใหม่อยู่เขาสิเฮ็ดใหม่มาติดให้พงอยู่
หูบรุษนี่
พอ มัน
หูบรุษต้นนี้บ่รุดเนาะ
ตัวนี้บ่หลุดสิเฮ็ดแบบนี้มา
ต้นนี้เฮ็ดไปเฮ็ดหานโมเด้เนาะ
ตัวนี้เบิด 4,000กว่าบ่
หานโมอยู่วลินน่ะ
มันนั่นล่ะ สิว่าไปน้ำตัวบ่ฮะสิไปมาเตรียมหน้านำกัน
แม่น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  แม่นแม่นแม่น
ไปแวะอยู่ม่วงอ่ะ
แม่นพอเฮ็ดพอเฮ็ดอยู่มันเนาะ
มันเฮ็ดได้ก็แกะออกได้อีดอกซ้ำแล้วเอามาใส่
เฮ้ยไม่มีปัญหา
เอาขนาดเดียวกันก็ได้
ขนาดนี้
เอาแต่ลูกเฮ็ดแต่ลูกเอาแต่ลูกมาใส่
แต่ว่าก็จืดจะได้เพื่อน
เอาแต่ลูกมาใส่จืดก็บ่เป็นหยังเอาแต่ลูกเอาแต่ลูกมาใส่นี่เฮาวัดขนาดแล้วก็กรีดเอาลูก
โตไอติ๊ก บ่ ของตุกติ๊กนี่จืดหรือว่าหัวเป็นจังซั่น
อาจจะจืดก็ได้มันจืดได้เบิดแล้วเพื่อน
อาทิ มันถือแดดเนาะ
ถือแดดถือน้ำไป
ก็
การเวลาบางทีก็บ่เฮ็ดดอก
เป็นอันเรียบร้อยครับ ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีและขอบคุณครับ